ไปค่ะ พี่น้องคะไปห้องใหม่กันเอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาอพยพค่ะพี่น้องคะเดี๋ยววิไลจะพาอพยพ <laughs> เดี๋ยวจะพาอพยพค่ะสองใบหนึ่งสองสามหางว่าพอแดดจะเชียร์พี่น้องคะเดี๋ยวจะพาอพยพนะคะเดี๋ยวจะพาอพยพไปเปลี่ยนห้องเดี๋ยววิไลจะจะเตรียมเอาขนไปก่อนพะไงมาค่ะพี่น้องคะถึงแล้วห้องนะคะเนาะนี่วิไลเอามาไว้แล้วค่ะ ส่วนของวิไลห้องเป็นอย่างไร เดี๋ยววิไลจะพาชมนะคะ เลขห้องสองศูนย์สี่ห้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ เข้าไปเบิ่งข้างใน แต่ว่าวิไลขนของมาบ่ทันเหมิดค่ะ เขาหัวจะทำความสะอาดห้อง เดี๋ยววิไลจะพามาชมห้องแต่ว่าวิไลพาไปขนของก่อนเนาะพี่น้องค่ะ ไป ไปเร็วๆเถ่าเร็วๆเถ่าเร็วๆ
Sascha.
<laughs> นี่ใส่ขายโปรแกรม
Sascha.
<laughs> ไปค่ะ ที่จริงเดินอ้อมไปทางสระว่ายน้ำก็จะดีนะคะพี่น้องค่ะ
Roller ist so weit weg.
เอ๊ะขายโปรแกรมของเราไปโซนเขาเรียกว่าโซน Garten เนาะค่ะแล้วก็จะมีโซนพูนทางในอีกเป็นโซนด้านหลังค่ะพี่น้องค่ะ ห้องนั้นจะถูกกว่าเนาะที่แรกพวกวิไลก็สิไปประมาณห้องสามหนึ่งศูนย์แต่บัดนี้อ่าขี้ข้านขนพอไปนอนหันคืนนึงแล้วก็ไปนอนตรงนี้อีกสองคืนจังสี่ก็ขี้ข้านขนขี้ข้านย้ายเนาะค่ะ ก็เลยก็อัปเกรดเพิ่มไปอีกประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบสามบาทเนาะค่ะ ให้มาได้ห้องนี้เพราะว่าอ่ามันมีแค่คืนเดียวที่ว่างตรงนั้นแล้วก็แล้วก็มาอยู่นี่อีกสามคืนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยกลายเป็นว่าสี่คืนเว้าผิด ก็เลยกลายเป็นว่าอ่าต้องมาตรงนี้
Oder?
Vorher hier aber dort.
So.
Welcome to zweihundertvier.
Thank you very much. Welcome to two hundred four.
<laughs>
Ja, der neu. Looks very new, Chirac.
Mhm.
Looks very new. We have no, no dish in the outside. Only chair. Chirac, we have only chair. Now we have a problem. Mhm. Und ist es schöner? Hm? Das ist nicht ganz, das ist nicht sauber, schau.
Ja,
Not clean, ne?
die habe ich gemacht.
Chirac, du darfst das wet when you go inside. Hm? Bist blöd. Meine Schuhe.
Alles innen.
Ja, okay. Das ist gut.
นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะวิไลกับภาพพ่อแม่พี่น้องย้ายห้องเนาะก็เนาะใส่เสียใส่หยังเรียบร้อยแล้วว่าอ่าย้ายห้องแล้วว่าสิพากันขี่มอไซค์ไปทางพุ่นอ้ายบรรยากาศบ่เป็นใจค่ะว่าพายุเข้ามือสองมือค่ะฝนลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กนี่สิล่ะค่ะแต่ว่าถ้าพ่อใหญ่สิอันขี่มอไซค์ไปก็สิแบบว่าถนนมันบ่ดีเนาะค่ะเนาะถนนอันถนนมันมันย่านถนนมันเมินเนาะค่ะโซนนี้เขาสิเอิ้นโซน Garten ว่าซั่นว่าถามถามพนักงานเขาเอิ้นโซน Garten มันสิเป็นมันสิเป็นจากฝั่งพี่เนาะค่ะเนาะห้องเก่าของวิไลที่อยู่ทางหน้าตรงทางหน้าย่างเข้าไปมันสิไปตรงทางเหมือนเอ่อสระว่ายน้ำแล้วก็ reception เนาะก็สิเป็นโซนเขาเอิ้นโซนอ่า swimming pool เนาะค่ะโซน pool หรือว่าโซน swimming pool มันก็สิเลี้ยวเห็นไปทางหน้าปุ๊บนางผมก็สิมองไปเห็นทางหน้าทางทางไปทางหาด ตรงนี้ก็เลี้ยวไปมันก็สิมองเห็นอ่าสระว่ายน้ำคือการมองเห็นหาดก็สิเป็นโซนยาวคือวิไลทายให้เบิ่งล่ะค่ะ แล้วด้านหลังนี่อ่าก็เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะคะเป็นอีกโซนเป็นมันมันมันสิเป็นอ่ามีคลองหน่อยๆเข้าไปตรงแถวนั้นมันสิเป็นอ่าเอ่ออีกโซนหนึ่งนะคะ แต่ว่ารูปทรงอ่ะตึกมันสิบ่เป็นแบบนี้เนาะคะรูปทรงตึกมันสิเป็นเป็นเป็นเฮียนหน่อยๆมันก็สิออกคล้ายๆกับอ่าทางอ่าตึกเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลก็หอบมากคือเก่าค่ะ <laughs> หอบมาว่างไว้ในห้องน้ำห้องนงห้องน้ำก็คือวิไลทายให้เบิ่งล่ะค่ะทางนี้ก็สิแต่ว่าแต่ว่าวิไลมักห้องน้ำตรงหลังเก่าตรงที่ว่าห้องน้ำตรงหลังเก่ามันเป็นห้องน้ำหลังคาเปิดอ่า หลังคาใสเนาะค่ะหลังคาสังกะสีใสเนาะค่ะพอแดดพอหยังออกมามันก็สิแจ้งมันก็สิไปจังวางอันนี้มันก็สิเป็นห้องมืดคือว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็สิเป็นเป็นห้องเป็นห้องทึบเนาะมัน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 อยู่ในตัวเดียวกัน แต่ว่าห้องที่วิไลอยู่ห้องเก่ามันจะเป็นหลังคายื่นออกไปเนาะ จะเป็นอ่าหลังคายื่นออกไปแล้วก็อ่า จะเป็น หลังคาสังกะสีใสแล้วมันสิแจ้งดีพี่น้องคะมันแจ้งดีเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็สบายดีแบบว่ามันแจ้งมันโล่งมันแจ้งดีค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบทึบๆเป็นไฟแบบเป็นคือห้องน้ำทั่วไปละค่ะมันว่ามันทึบแต่มันบ่มีหลังคามันก็สิอยู่ในโซนเดียวกันเนาะมื้อนี้ขอเว้าขอคุยจักเนาะก็จังไดก็บ่ได้บ่ได้ออกไปปั่นจักรยานอุ๊บ <laughs> เว้าผิดจังไดก็บ่ได้ออกไปขี่มอไซค์แล้วก็สิรอเวลาว่าแล้วเบิ่งช่วงบ่ายบ่ายกว่านี้มันสิมีแดดมีหยังบ่จังไดก็บ่ได้ไปแล้วเฮาก็มานั่งเว้าเม้ามอยมานั่งคุยกันเนาะอ่า คลิปนี้วิไลวิไลกับมันก็ผ่านมาโดนแล้วล่ะเนาะมันก็ผ่านมาแล้วสำหรับสาย YouTube นำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับอ่านางอีท Channel หรือว่าน้องอีทเนาะวิไลก็เป็นอ่า เอฟ ซี เพิ่นผู้หนึงคือกันก็ติดตามเบิ่งเพิ่นติดตามคือกัน แต่ว่าวิไลก็บ่อยากได้ออกมาเว้าใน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  YouTube เนาะค่ะคือ แต่ว่าถามว่าวิไลก็ติดตามเทิงอ่าแฟนเพิ่นล่ะค่ะติดตามเทิงใน YouTube ของแฟนเพิ่นแล้วก็ติดตามช่องเพิ่นคือกันก็แสดงความเสียใจไปกับครอบครัวน้องอีทคือกันเนาะนังอี๊ดchannel เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ไปแสดงความเสียใจนำในช่องของเพิ่นค่ะเป็นกำลังใจให้เพราะว่าแฟนเพิ่นต่อไปอนาคตก็ยังบ่ฮู้ว่าแฟนเพิ่นสิพาแฝดอยู่บ้านหรือว่าสิพาแฝดกลับไปออสเตรเลียเนาะ ชีวิตเนาะค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะชีวิตมันสั้นนักเนาะค่ะเนาะชีวิตมันสั้นชีวิตมันเราไม่รู้เรารู้แต่เมื่อวานกับวันนี้พี่น้องคะแต่เราไม่รู้พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือวันต่อๆไป เราไม่รู้เนาะค่ะเราไม่รู้ชีวิตเราไม่รู้อนาคต ไม่มีใครที่จะรู้อนาคตล่วงหน้าของตัวเองได้ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนเนาะชีวิตคนเราพี่น้องคะชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตนี้มันสั้นนักเนาะค่ะเนาะ ชีวิตนี้มันสั้นนักเฮาบ่ฮู้คือว่าล่ะเฮาเฮาบ่ฮู้มื้อนี้ เฮาฮู้แต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังเวลานี้เฮาเฮ็ดหยังแต่ว่าอีกสองอีกสามชั่วโมงเฮายังบ่ฮู้เลยว่าเฮาสิได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องค่ะเรายังไม่เราเรายังไม่รู้อนาคตมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึงมื้อลึงไปมันสิเป็นจังไดบางเทื่อเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ถึงจุดนั้นหรือเปล่าเฮาบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ชีวิตแต่ละคนก็คือกันนะคะพี่น้องค่ะและอีกอย่างนึงทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็ทำไปเถอะในในเวลาจังพ่อใหญ่เนาะค่ะจังพ่อใหญ่เพิ่นมาเที่ยวหรือว่าจัง วิไลวิไลไปเยอรมันเนาะค่ะวิไลไปเยอรมันพ่อใหญ่กับพาเที่ยวพาตะล่อนมองหันมองนี้เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยได้เที่ยวเราไม่เคยได้ไปเราเราเราไม่เราไม่เห็นนะคะเราไม่เคยได้เห็นพ่อใหญ่เพิ่นกับพาเที่ยวยุโรปพาเที่ยวประเทศนั่นประเทศนี้กับไปน้ำรถกันลี่ลองลี่ลองนะคะไปน้ำรถบ้านนะคะพี่น้องคะค่ะพ่อใหญ่กับพาเที่ยวในสิปะพาเราเปิดหูเปิดตาพาเราไปอ่าชมสิ่งที่เราไม่เคยได้รู้สิ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสเพิ่นกะพาเข้าไปเปิดหูเปิดตาเนาะค่ะแล้วก็มาเมืองไทยถามว่าที่เมืองไทยนั่นแม่นวิไลบ่ฮู้จักพ่อใหญ่หรือว่าวิไลบ่ได้อยู่นำพ่อใหญ่กะ วิไลก็เที่ยวมาคักแล้วค่ะเพราะว่าอยู่กับแฟนเก่านี่เที่ยวชีวิตของวิไลมีฝรั่งมานี่ชีพจรรองเท้าอีหลีค่ะพี่น้องค่ะเว้าซะซื่อๆอ่า พี่พี่บางคนที่เพิ่นว่าอ่าเพิ่นมีแฟนฝรั่งเพิ่นก็บ่ได้เที่ยวคักปานวิไลวิไลเที่ยวคักอีหลีกับแฟนเก่านี่ก็เที่ยวอย่างเดียวค่ะเที่ยวสมบุกสมบันเที่ยวกันพอมาได้กับพ่อใหญ่ก็สมบุกสมบันเที่ยวอีหลีพี่น้องค่ะเที่ยวจริงๆเที่ยวอีหลีอีหลอถามว่าเห็นใจเห็นใจวิไลเห็นมาเหมือนเราทั่วประเทศไทยมองใดจุดใดวิไลก็ไปน้ำแฟนเก่าก็ไปน้ำพ่อใหญ่ก็ไป ทุกที่ทุกจุดที่ย้อนไปเที่ยวกับพ่อใหญ่ก็คือแบบว่าอ่าสถานที่เดิมๆเพิ่มเติมคือมากับคนใหม่ <laughs> พี่น้องคะเว้าจะซื่อๆวิไลเขียนใน Facebook เนาะค่ะวิไลเขียนใน Facebook หรือว่าวิไลอ่าโพสต์เพิดอีหยังลงใน Facebook วิไลก็สิแคปชั่นว่า อ่าที่เดิมๆเพิ่มเติมคือมากับคนใหม่หรือว่าไปกัมพูชาไปไสกะซามเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปซี่ไปหม่องใดกะซามไปสถานที่เดิมเพิ่มเติมคือมากับคนใหม่นะคะพี่น้องค่ะมานี่ก็คือกันค่ะแต่ว่าสถานที่เดิมๆเพิ่มเติมก็คือมากับคนใหม่เนาะพี่น้องค่ะอ่าคือจังว่าล่ะเอ่อเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นมีชีวิตที่ว่าว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเว้าแล้วก็เว้าความเก่าความเดิมเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเพิ่นอยู่ในวัยที่การเที่ยวฝรั่งเขาอยู่ในวัยนี้เขาก็เขาก็ใช้ชีวิตในการอ่าเกษียณเขาใช้ชีวิตในอ่าบั้นปลายของชีวิตเนาะอ่าเที่ยวนู้นเที่ยวนี้ relax หาความสุขหาอ่าอ่า holiday หรือว่าเที่ยว ชีวิตของเขาทำงานมาทั้งชีวิตเนาะค่ะพี่น้องคะเขาทำงานมาทั้งชีวิตเขาพอเขาอายุมากเมื่อว่าบ่ว่าแต่ฝรั่งวิไลบ่ว่าแต่พ่อใหญ่เนาะค่ะฝรั่งผู้อื่นของพี่ๆเพื่อนๆก็อาจจะคือกันค่ะคนที่สายฝอเนาะเขาเจ้าก็สิแบบว่าพอถึงวัยบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเขาเจ้าก็สิออกเที่ยวออกนั่นก็ยามนั้นก็กลับบ้านเฮ็ดงานนิดๆหน่อยๆถึงเวลาเที่ยวเขาเจ้าก็เที่ยวเที่ยวอีหลีเขาเจ้าเที่ยวเพื่อหาความสุขให้กับตัวเองเพราะเขาทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตเขาทำงานเขาสู้ทำงานเก็บเงินเขาก็เพื่อแบบว่าตอนมีอายุเขาก็ ตอนที่เขาเกษียณหรือว่าตอนที่เขามีอายุเขาก็จะอยากที่แบบว่าจะเที่ยวจะใช้ชีวิตที่แบบว่า เที่ยวให้ความสุขกับตัวเองให้ความสุขกับชีวิตของเขาเนาะค่ะพี่น้องคะเรามาเป็นแฟนเขาเรามาเป็นแฟนฝรั่งเรามาเป็นสายฝออยู่สายฝออยู่กับฝรั่งมันก็เป็นผลพลอยได้ที่ว่าเออเรามาอยู่กับเขาแล้วก็เราเป็นแฟนเขาเราก็ได้เที่ยวได้ไปกับเขาคือถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีโอกาสที่จะไปเที่ยวเนาะพี่น้องคะถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีโอกาสที่จะตะลอนตะลอนถามว่าเฮาเฮ็ดงานวิไลปลูกมันเป็นอ่า สิบไร่โอ้ยเป็นร้อยไร่ถ้าถามว่าเอาเงินมาทงมาเที่ยวได้บ่มันมันก็บ่มีเพราะว่าบ่มีที่ฮอดร้อยไร่ <laughs> ทั้งไร่ทั้งนาร่วมกันยี่สิบกว่าไร่ก็ บ่พอว่าสิได้เที่ยวได้เนาะค่ะบ่พอว่าสิได้เที่ยวมาบวกลบคูณหารแล้ว อ่าบวกลบคูณหารแล้วใส่สิค่าปุ๋ยใส่สิค่ารถไถใส่สิค่าคนงานบ่เหลือหยังบัดนี้แถมอ่าหักหนี้หักหับลบจบหนี้ไปค่าค่าคนงานแน่ค่าอันอ่าไถแน่ค่าปุ๋ยแน่อันเหลือเป็นของเจ้าของแล้วบ่กี่บาทนะเว้าถึงว่าเฮาอยู่เฮาอยู่บ้านนอกเฮาเนาะถ้าเฮาเฮ็ดงานเงินเดือนหมื่นกว่าเท่าไหร่อะหมื่นเดือนละสามร้อยอ่ามื้อละสามร้อยเดือนละตกเดือนละหมื่นกว่าใช้สิค่าเช่าบ้านใช้สิค่าโน่นค่านี่ใช้สิค่านั่นมันก็บ่เหลือพอสิว่าได้มาอ่าเที่ยวเนาะค่ะเนาะถ้าถ้า อ่าแต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็อาจจะโอเคเนาะค่ะสำหรับการที่ว่าเขาเจ้าบ่มีสิ่งที่ได้รับผิดชอบหรือว่าจังใดบางคนก็เขาเจ้ากับสิพอเที่ยวได้เนาะสำหรับบางคนแต่สำหรับชีวิตวิไลที่ตั้งแต่เฮ็ดงานมาแหกปากร้องเพลงมาเฮ็ดงานโรงงานมาแหกปากร้องเพลงมาจนถึงกระทั่งมาได้ฝรั่งนี่แหละจังได้เที่ยวพี่น้องคะตั้งแต่สมัยตะกี้ก็เฮ็ดงานงงๆบ่มีปัญญาว่าสิได้เที่ยวเอาอย่าเว้าไปหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องคะบ่ได้ไปเที่ยวกับพ่อนี่อ่าพ่อใหญ่ก็สิลงไปอาบน้ำอีกไปเล่นอยู่สระว่ายน้ำก็คือสิบ่ได้ออกไปข้างนอกเลยล่ะเพราะว่าฝนตกลิ้นค่ะ ขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลกสินี่แหละ หั่นบักม่วง <laughs> อันบักม่วงก็คนมาแต่ห้องพุ่นละค่ะซื้อไว้สองโลเนาะค่ะโลละแปดสิบบาทซื้อไว้สองโลปากกะหั่นให้พ่อใหญ่มื้อละสองหน่วยสองหน่วยเนาะค่ะมื้อละสองหน่วยสองหน่วยป่านนี้เหลืออยู่สี่หน่วยนี่ก็สิหั่นให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วมากินน้ำอ่ะมะม่วงแล้วก็น้ำมะม่วงแล้วก็บักม่วงปั่นเอ้ยบักม่วงปั่นแล้วก็บักม่วงหน่วยพี่น้องค่ะย่ามไปก็สิสั่งบักม่วงปั่นกินแล้วก็ กินบักม่วงแล้วก็ สับปะรดนะคะวิไลก็สิซื้อมาเป็นหัว ซื้อมาสับปะรดลูกนึงละค่ะแล้วก็วิไลก็มาหั่นหั่นหั่นใส่ตู้เย็นไว้ย่ามพ่อใหญ่สิลงไปวิไลก็ใส่กล่องเพราะว่าวิไลเคยบอกแล้วว่าอ่า พี่น้องคะวิไลเคยบอกแล้วว่าเวลาวิไลเที่ยววิไลขาดไม่ได้หนึ่งคือมีดสองคือกระปุกเนาะค่ะนี่คือกระปุกใหญ่แหละค่ะแล้วก็กระปุกเล็กนี่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็กระปุกเล็กนะคะแถมบ่พอซ้อน <laughs> ซ่อม <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องคะอีกหนึ่งกระปุกนะคะสำหรับอีกหนึ่งกระปุกกระปุกใส่พริกนะคะเวลาไปกินข้าวกินสายพ่อใหญ่เรากินเผ็ดบ่อยากไปขอร้านอาหารเขาดุนะคะก็เลยว่าเอาพริกใส่กระปุกย่ามนั้นก็ซื้อซื้อพริกห้าบาทสิบบาทซื้อสิบบาทน้ำร้านแล้วก็ใส่กระปุกเวลาไปกินข้าวก็พกไปน้ำนี่แหละค่ะเวลาจะขาดไม่ได้เวลาเที่ยวนี่แหละคือกระปุกแบบนี้แหละค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องคะ อืมเว้าไหลใหญ่ห่าง คุยกันโดนแล้วนะขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะพี่น้องคะพ่อใหญ่สิถาโดนค่ะบ่ได้ไปดอกฝนลิ้นฝนลิ้นปล่อยๆค่ะมื้อนี้ถ้าขี่มอไซค์ไปมันก็สิอันตรายเนาะค่ะเอาไว้เจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะว่ามื้อสิไปเฮ็ดอีหยังใดแน่ถ้าฝนถ้าฝนบ่ตกนะคะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะรักนะจุ๊บๆ
Oh. Dankeschön. Vielen Dank.